There is innovation. Don't lose your dream. 目覚めろ。
เมสึเมสึ
目覚めろ。
เมษาแน่นอน
เมษาแน่นอน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่
Robocafe และ
และ
Kyozaki ทอยครับผม
และ
และ
ToyMustHave ครับผม
และ
อ่ะ
ไม่ไม่ต้อง
ซอยเก้าเก้าที วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรพี่
ไม่ได้เล่นด้วย
วันนี้อยากคุยเรื่องไรเดอร์ตัวใหม่
ไรเดอร์ตัวใหม่
อ่าเพิ่งเปิดตัวเลยนะ
เพราะว่าเราบาดเจ็บจบไปแล้วกับใกล้จบแล้วกับกาบุ
แล้วแล้วพี่พี่บอกผมว่าไงนะ พี่บอกผมว่าไงนะ
อยากจะลองอีกสักครั้ง
<laughs> แล้วรู้เปล่าว่าพี่พี่บอกมา ผมเห็นใบบางส่วนแล้ว ยาวเท่านี้
ไอ้
ไม่แต่มันมีหลายอย่างมันมีทั้งฟิก
เหี้ย เฮ้ย
เออ
ทั้งอะไรด้วย
กูเปลี่ยนใจดีกว่าวะ
ไม่คือเรื่องนี้มันมันเขาเรียกเหมือน
เอางี้ไรเดอร์ตัวใหม่ชื่ออะไรก่อน
ถ้า
คือมัน
อ่าเราพูดถึง
ภาษาญี่ปุ่นมันเซตสึ
เซสึ
ถ้า
เซตสึใช่ไหม
ถ้าถ้าที่ผมผมอ่านอ่ะ ผมว่าน่าจะเซตเซตสึเซตสึอะไรสักอย่างสึอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เออ เซตเซตสึ เซตสึ
เซ็ตสึแปลว่าอะไร
เอ้ยมันมี
Z E ก็ Z แล้วก็
Z
T S U เซตสึแต่มันมี
มันไม่มี Z E Z T S เอ้ย
เหมือนมัน
T Z ใช่
เออ
มันภาษาคนคุกว่าไอ้เซตหย่อสุดต่อไม่ใช่ใช่ไหม
ป่ะล่ะ
สีไม่ใช่นะเซต
ไม่ใช่
ไหนมึงเนี่ย
หย่อสุด ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม คุณคุณ
คือ
ไอ้อะไรวะ
คือคือทีนี้
เงียบเงียบ
เฮ้ยอะไรวะ
คือ
เงียบเงียบเอาไว้ไว้ไว้เอาไว้ไว้ เราเราเราใส่รูปเราใส่รูปไม่ตลกไปมุกนี้ไม่ผ่านอ่ะโอ๊ตต่อ
โอเคมา
อ่าคือดีไซน์มันแบบเขาเรียกไงดีไซน์มันเป็นเหมือน มันเหมือนกลับไปในยุคของโช
วีหนึ่ง
โช
วะไปแล้ว
อ่า
วะปะ
โชวะแบบ
อารมณ์โชวะปะ
โชวะแบบชินอะไรอย่างเงี้ย
โชวะแบบดุดุ
เดี๋ยวใส่รูปให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่รูปขึ้นให้
ผมว่าเหมือนเหมือนอิจิโกอะไรนั่นเลย
อิจิโกแล้วแบบ
ตัวแรกเลยอ่ะ
ตาห้อยๆ
อย่างเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนฮีโร่ฮีโร่ในไอ้นี่ป่ะ
ใช่
เออมัน
พวก
อเมริกา
คุ้นๆเหมือน
อเมริกาป่ะ
หน่อยหน่อยนะ
ฮีโร่อะไรสักตัวหนึ่ง
แดนเดวิลอะไรเดวิลอะไรสักอย่างป่ะ
ผมอ่ะไอ้
เออแดร์เดวิลป่ะ
สปอน ปอน
ส
เออ
เดี๋ยวนะทำไมแด
ปอนสปอน
สปอนเออเออส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ปอนก็
คล้ายเนาะ
ไอ้
ไม่คล้ายไม่คล้ายเดี๋ยวก่อน
ไม่ไอ้นี่
มันมันเหมือนอะไรวะแบงค์
ผมคิดถึงไอ้นี่สีผมสีมันนะผมคิดถึงเดวิลแมน
คิดถึงอะไร
เดวิลแมน
เออก็มี
อ่า
สีแม่งคือใช่เลยที่
ส่วน
เออ
อกที่
ผู้ร้ายของ
สีเขียว
ตัวเขียวดำเนี้ย
ผู้ร้ายของสไปเดอร์แมน
เออ
คือคือดิ
เวนนอม
เวนอม
เวนอมเวนอม
เวนอม
เออเวนอม
เวนอมเวนอม
เวนอม
ตามเหมือนแต่เวนนอมมันก็เหมือนกับนี่ไงรีไวท์
เออ ก็คล้ายเวนอมเออ
ใช่ใช่
อ่ารี
รีไวท์
คือทีเนี้ยคือคือทีเนี้ยมันมันเหมือนว่าดีไซน์มันไม่ดีไซน์ดีไซน์แบบเดิมๆแล้วมันเหมือนแหวกไปเลยอะ
ไวท์ไม่เหมือนเวนอม
เพราะว่าเข็มขัดไม่อยู่ที่เข็มขัดแล้วนะสะพายแร่งเลย
แต่ว่า
ไม่แต่ยังเขายังถือว่าเป็นเข็มขัดอยู่
เขาเขาเน้นแบบวัยรุ่นวัยรุ่น
ยังถือว่าเป็น belt อยู่
อีกหน่อยไม่ใส่กางเกงขึ้นนี่เลยเหรอ
belt แต่ว่าแต่ว่ามันมันไปอยู่ที่เขาเรียกเหมือนไปพาดแทน
คาด
สะพายแร่งแทน
แล้วทีเนี้ยปัญหาคือแต่ละคนตัวขนาดไม่เท่ากันแล้วมันจะพาดยังไงวะ
ไม่แต่ว่าผมว่า
ใช่ไหม
ไม่รู้
มันก็จะ
อ๋อของเล่นแปลงร่าง
ได้
ง่ายง่ายขึ้น
ใช่ไหม
ใช่
นะ
สายน่าจะปรับได้
เออของเล่น
ได้สายปรับได้
สายคงต้องปรับได้
ทีเนี้ย
เป็นสายสะพายแล้วหรือเปล่าสาย
แล้วแหละ
ทีเนี้ย
ผ้าอย่างเงี้ย
ทีเนี้ยของเล่นมันน่าสนใจตรงที่ว่าอะไรวะ
เป็นไปได้
แอล อี ดี นะพี่ดูดิ แอล อี ดี
อ๋อเล่นสี
แอล อี ดี อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย
แม่งแพงแน่นอนว่ะ
ก็คือ
แบงค์กูเหนื่อยแล้ว
ไอตัวไอตัวตรงกลางที่มันเอาไว้ไว้เล่นอ่ะมันคืออะไรแคปเซมแคปเซมเลยเป็นเซม
นี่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  ไฮไลท์ แคปเซม แคปเซม
แคปเซมแคปซูล
แคปซูลนั่นแหละ
เออมัน
มัน
แคปเซม
จะเหมือนจะเป็นแคปตีมแคปซูลก็น่า
เป็นแคปซูลนั่นแหละ
น่าจะแคปแคปซูลกับไอ้
จะแต่ว่า
อ๋อใส่เข้าไปเงี้ยเหรอ
เซตเซตเซต
เออแล้วแล้วรูปรูปแบบมันคือเออเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นกาชาปองเหมือนกลมๆเป็นกาชาปองแล้วใส่
เอาเฮียแล้วมาแล้วลูกแก้วเหรอ
เออเหมือนลูกแก้ว
ลูกแก้วเหมือน
โก
อะไรเงี้ย
ยายบะ
จิโซโกจิโซ
พี่
เออเหมือนยายบ้า
พี่พี่พี่เอกบอกเหมือนยายบะ
เหมือนยายบ้า
เหมือน
ไอ้
เหมือน
เยอะบะ
ลูกแก้วที่ใส่ดาบอะ
ลูกแก้วกาโออะไรอย่างเงี้ย
พี่เห็นยายบะป่ะยายบะมันจะมีดาบอยู่เล่มหนึ่งแล้วมันจะมีลูกแก้วกลมๆแล้วในลูกแก้วมันจะเขียน
อ่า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 เราก็ใส่อ่าอ่าอ่า
มันจะเขียนเป็นตัว
เขียนเป็นเขียนเป็นตัวหนังสือ
โอ้ยการ์ตูนเก่ามากเลยนะยายบะ
เนี่ยกำลังจะถามอยู่ยายบ่าคืออะไรวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งทำมาใหม่ใจเย็นมันเพิ่งโทร
มันเพิ่งทำมาใหม่โถไอ
ทุกคนต้องรู้จัก
ใจเย
ดูพวก็มึง
แล้ว
น
รักเรื่องนี้เนาะ
ไม่ใช่
เยอะ
คืออย่างนี้ถ้ายาย
กูไม่รู้เลย
คุยอะไรกัน
ยายบ่าคืออะไรวะ
คือยายบ่ามันจะเป็นลูกแก้วใช่ไหมแล้วก็ใส่ที่ดาบเหมือนคล้ายๆกาโอแล้ว
เอาแล้ว
เราใช้ความสามารถ
ทีนี้เนี่ย ไอเซไอไอ belt ของเซตสึเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน
อ่า
เออ
เป็นเป็น
เปลี่ยนดาบ
ไอในลูกแก้วไอลูกลูกแก้วกลมมันเหมือนลูกตา
เดี๋ยวตัดรูปให้ดูเดี๋ยวใส่รูปให้ดู
อืม
เออเดี๋ยวโอส่งรูปมาแล้วเดี๋ยวจะแทรกแทรก
เออมันเหมือนลูกตาแต่โอ๊ตโอ๊ตฉายหันกลับไปเงี้ยกูดูแล้วไม่เหมือนลูกตาละ
เหมือนอะไร
มึงให้โอ๊ตฉายแล้วมึงดูที่กล้องเลย
เอ้ย
ทำไมวะ
กูดูแล้วไม่เหมือนลูกตาละ
อ๋อโอเคโอเคพี่พี่
ทีเนี้ยมันมันดัดรูปแบบนะผมว่ามันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเซเหมือนเหมือนเซลล์อะไรทั้งอย่างเหมือนเซรุ่มเซลล์
อ๋อเออเออเพราะ
ในการที่แบบว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนออกไปอะไรเงี้ย
อืมมีมีความรู้สึก
อ๋อไอ้นี่ป่ะ
เพราะตัวมัน
เหมือนเป็นพวก ดี เอ็น เอเป็น
เอ
ล้อมา
อะไรอย่างงี้ป่ะ
ล้อล้อมากับเรื่องไอ้นี้ป่ะที่ไอ้พระเอกเดนโอมันเล่นอะ
อใช่ใช่
ร้องกับพระเอกเล่นโอ
โอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋ออ๋อ
เรื่องอะไรนะ
ช่างมัน อันนั้นมึงยังไม่ได้ดู
ไอ้ไอ้ไอ้เม็ดเลือดอะไอ้
ไม่เรื่องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวอันเนี้ยผมว่ามันพลาดแบบนี้นะได
ใช่ไหม ไม่แต่ว่าสังเกต
แต่
แต่ไม่ใช่ล้อนะ
ไหมว่าตอนเนี้ยเหมือนมันพยายามจะทำให้ของอ่ะกลายเป็นแฟชั่น
อ่า
อย่างอย่างไออุลตร้าแมนอันใหม่อ่ะมันก็คือมีมีสร้อยแล้วก็เอาตัวที่แปลงร่างอ่ะมาเสียบคือเวลาก่อนจะ
อ่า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 
อืม
ใช้ก็แค่ดึงออกมาแล้วก็ไปใส่ใส่ที่แปลงร่าง
อ๋อเออเป็นไปได้
ทีเนี้ย
เออดีดีดี
ว่า
พอเนี้ยมันสะพายข้างอ่ะ
พยายามให้
ให้ให้
มา
ให้เขาเขา
มัน
ไม่
เข้าใจวัยรุ่น
ไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีมันมีมันมี
กลืนลงไป
ไม่เด็กรุ่นใหม่มันจะแบบชอบสะพายกระเป๋าแบบนี้ถูกไหมล่ะ
มันมีไอ้นี่ไง ไม่ใช่ก่อนหน้านี้มันมีพวกลาบูบูมีพวกกล่องสุ่มที่เขาเอามาห้อยกันไง
เออเออเออ
โกจิโซก็ตอบแทนลาบูบูได้นะ
เออโกจิเออโกจิโซก็พยายาม
เดี๋ยวมึงห้อยเดินนะมึงห้อยนั่งรถไฟฟ้ามาเลยนะโปรโมทเลย
ไอไอโอ๊ตอะไม่ห้อยเดินหรอกแต่เดี๋ยวมีลูกค้าไอโอ๊ตอะห้อยแน่มันต้องการเป็นสร้อยไอ้นี่เป็นกระเป๋าคาดอกแล้วก็เทียบ
ตัด ตัด
เออแล้วเดี๋ยว
เทียบกัน
แล้ว
แล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าเซนไตก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นจะเป็นแฟชั่นหรือ
จะเปลี่ยนยังไง
เพราะ
เปล่า
แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้ล่าสุดโกจูเจอร์เป็น
เออ
ใส่มือ
แหวนนี่
อ๋อเออว่ะ
เป็น
เออ
แหวนเออว่ะแหวน
แหวนไง เข้าใจป่ะ
แล้วดูดูดูตัวตัวอย่างมันอ่ะมันเน้นเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม
โอ้เน้นขาต่างชาติ
ไม่แต่ว่า
ครั้งครั้งนี้น่าจะเน้นออกออก
ใช้คำนี้
คือก็เนี่ยดีไซน์มันก็เป็นดีไซน์ของฝั่งยุโรป
อินเตอร์อะ เน้นออกอินเตอร์แล้วอารมณ์ตัวละครมัน
ถูกป่ะ
มันเหมือน
ออกแนวอินเตอร์หน่อย
ฮีโร่ฝรั่งอ่ะเหมือนฮีโร่มาเวลอย่างนั้นอ่ะ
เออ เออดู
เออเหมือนเหมือนฮีโร่
ความแบบ
ดูแบบขมัด
ยืด
มาเวลแต่ใส่
ขแมน
กล้ามเนื้อ
แต่ใส่สี
เน้นเน้นกล้ามเนื้อ
ใส่สีให้เป็นไอ้นี่ไงพี่
สรีระ body
ชุดสูทก็คล้ายๆเป็นตะข่ายแบบ
แต่อาวุธมันเยอะนะ
เออ
เหมือนแบบพวกกัปตันอเมริกามั้ย
เออ
แต่อาวุธมันเยอะนะดูท่าทางอย่างเงี้ยอาวุธน่าจะเยอะอยู่
ชุดชุดมันอ่ะเออ ไม่รู้เปลี่ยนฟอร์มยังไงอะดิ
เพราะว่าในตัวมันไม่มีอะไรเลยไงพี่
เมื่อกี้แคปเซม
เดี๋ยวนะ
ไม่ก็
เมื่อกี้แคปเซม
แคปเซม
เออ
ตอนนี้อาวุธ
อืม
ไม่คือเขาจะบอกพี่ว่าตัวมันเรียบๆเกินไปอ่ะมันมันก็ต้องมีการเรียกอาวุธมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาอาจจะมีธนูมีดาบมี
เพิ่ม
อืม
ปืนมันมีอะไรที่เป็นหอกอ่ะมีอะไรได้อีกอ่ะอะไร
เราจะเริ่มรู้
กูเก็บแค่เข็มขัดได้ไหม
อย่างแรกยืนพื้นอะไรยืนพื้นยืนพื้นด้วยเข็มขัด แต่ถ้าเราเลยเห็นฟอร์มต่อไปมันปุ๊บอะเราจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไปทางไหน
มันจะใช้อะไร
เออ
ทีนี้คือมันยังแค่แบบตัวอย่างแรกไงเพราะว่าตอนนี้มันยังมันยังไม่สามารถกลบกระแสไอ้กาบุได้เพราะว่า
เออ เออเออเออ แต่มันคงไม่ดึงพวกไรเดอร์เก่าๆมาถูกไหม
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ ก็สีมัน วี หนึ่ง ซะขนาดนั้น
ก็ไม่แน่นะพี่ว่ามันไม่น่าดึงแล้วนะ
ไม่แต่ว่าคือคือเดิมอ่ะสุดท้ายแล้วเวลาขายของอุปกรณ์อ่ะ
มันไม่เห็นไอ้ลูกกลมๆเล็กๆมัน
ไอ้ลูกกลมๆนี่มันสามารถเอาตัวไรเดอร์เข้าไปขายได้อยู่แล้วอ่ะ
จะ
ไม่แคปเซมแคปเซม
แต่ปัญหา
แคปเซม
ไม่
วี หนึ่ง
ไม่พี่ใคร
วีสองไอ้เหี้ย
ใครใครจะไปรู้ว่าพอถ้ามันเอาเอาเอาตัวเขาเรียกอะไรเอาเอาเซลล์ของเซลล์
วี หนึ่งมาใส่
ไม่มาใส่เป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะมีลายแบบคล้ายๆแบบพวกดีเคดลีเจนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
ก็
เป็นไปได้หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้
ลายตามตัวไม่กล้า
ก็ไม่แน่
แต่ผมอะคิดว่าเข็มขัดเนี่ยในเมื่อถ้ามันพลาดเงี้ยปัญหาถ้าใส่ลูกอะความหนาของมันอะจะขนาดไหนเพราะดูเนี้ยมันดูไม่ไม่หนา
ก็นั่น
ลูกมันก็ไม่ใหญ่นะ
เพราะเราเราเห็น แต่ผมกลัวเข็มขัดมันหนามากมันจะหนักนะพี่
ไม่เข็ม เข็มขัดมันก็ทำ
เวลา
อืม
ลึกไง
พลาดอะ
แอล วีดี
อืม
มันไอไอไอ
มันทำโบลงไปเปล่าทำโบลงไป
body เนี่ยแบงค์
ที่พี่มองผมโบเนี่ย
ไม่ใช่
บอดี้เรา
ไม่มันทำโบลงไปเปล่าไอตัวเข็มขัดตรงกลาง
ไอ้นี่
น่าจะอย่างนั้นนะ
ถ้า แอล วี ดี อ่ะถ้ามันใช้ แอล วี ดี จริงๆอ่ะตัวเข็มขัดอ่ะมันจะไม่หนัก
โอ้แต่ลูกลูกมันใหญ่เหมือนกันนะ
เพราะแผงวงจร แอลวีดีมันจะไม่ไม่เยอะไม่ใหญ่มาก
ก็เหมือนลูกกระชับปองเหมือนลูกกระชับปองลูกนึง
ลูกใหญ่
อ่าถ้าลูกกระป๋องลูกนึงก็ก็ก็
เฮียแม่ง ไขกันมันละคราวนี้มึง
ลูกลูกราคาเท่าไหร่ก่อนนะ
ไม่มันอันนี้สามร้อยเยนมั้งสามหรือสี่ร้อยเยนนะมั้งต่อต่อลูกนึงอะไรเงี้ย
ลูกเล็กลูกใหญ่
มันบรรจุ
อ่า
แต่ผมอยากให้มันสแกนมากกว่าว่ะผมไม่อยากให้แม่งยัดเข้าไปผมอยากให้แม่งสแกนแล้วทิ้งเหมือนแบบดีเหมือนเหมือนวิสาหรืออะไร
ดีเอ็นเอ
โยนทิ้ง
เงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไงอ่ะ
แม่งเท่กว่า
ไม่ใช่พี่สามมันใส่อยู่เป็นแหวน
ก็ใช่ไงก็สแกนแล้วก็ก็เออไม่ได้ทิ้ง
จะไปไหนก็ไป
ก็
แหวนด้วย
อ่ะ
นี่ไป
อ๋อ
อ่าแต่ทีนี้คอนเซปต์
มันจะได้ดูโล่งๆหน่อยอะหน้าอกมันอะ
คอนเซปต์มันคือเกี่ยวกับถ้าถ้าถ้าที่อ่านมาเกี่ยวกับปราบ
นี่เนื้อ
อะไรนะความความ
อยู่ในความฝัน
อยู่ในความฝันใช่ไหม
ไปสู้ในโลกแห่งความฝัน
อ่าไปสู้ในโลกแห่งความฝันน่ะ
อ๋อ
คือเรามีเรามีไอ้นี่มาให้ดูแล้วใช่ไหมเดนโอมันคือศัตรูของศัตรูของเดนโอคืออิมาจินใช่ป่ะ
เอออันแต่นั้นคือย้อนเวลา
อิมาจินก็คืออิมาจินก็คือ
เล่นกับ
คือ
กาลเวลา
จินตนาการ
อืม
อิมาจินคือจินตนาการไอเนี่ยอยากรู้ว่า
ความฝันนั้นวิสาทที่ย้อนเข้าไปในนั่นนะไปสู้ที่ขี่มังกรสู้กับปีศาจในในใน
ยังยังยังไม่ชัดว่ะ
ไม่อันนั้น ไม่อันนั้นคือเหมือนว่ามันมันเข้าไปในตัวที่มันมีวงเวทใช่ป่ะที่ต้องเข้าไปปราบใช่ไหม
เออ เออ
เดี๋ยว
อันนี้คือเพิ่งเพิ่งมาแพรมๆใช่ไหม
นี่เรายังเออยังเถียงกัน <laughs> ยังหาวิเคราะห์กันขนาดนี้เลย
ยังเถียงขนาดนี้
ไม่แต่คือจริงๆคือมันไอที่มันไอตัวอย่างแรกมัน
คือมันมันมันเห็นแล้วมันเฮ้ยล่างมันก็โดนไง ร่างมันยอมรับว่าโอเคถูก
ใช่ใช่ใช่โดนโดน
ชุดมันดูปัดเปียว
ถูกใจถูกว่า
อืม
ขอให้ action เยอะๆ
เออ
ธรรมะทแมง
ก็พอ
เออ
ไม่ทีเนี้ยคืออยู่ที่ว่าไอซีนต่อสู้เนี่ยมันจะทำได้ดีหรือเปล่า
เออ
คือถ้ามันทำไม่ดีอ่ะมันก็ดู
กาบุก็ไม่ดี
มันก็จะจบ
เฮ้ยกระบูทีมต่อสู้ดี
แม่งหลังๆแม่ง ซี จี เยอะชิบหายเลย
อ๋อเหรอมันดูไม่ถึงข้างหลังอะหยุดไปแล้ว
ไอไอไอร่าง ไอร่างร่างสุดยอดอ่ะเห็นป่ะที่มันเด้งไปเด้งมา
อืม
ยิ่งเร็วโอ้โห ซี จี แม่งเยอะชิบหายเลย
ไอตอนแรกๆที่แม่งฟันปีนที่แคบๆแล้วมันมากนะ
แต่ อย่าลืม ตัวนี้เขามีมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่แต่มอเตอร์ไซค์มันเหมือนวีมันเหมือนไซโคนเลยนะ
อ่า มันกลับไป วี หนึ่ง อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไซโคเลยเหรอ
มันพยายามเออ
ไปกลับกลับไปรีรีรี
มันคล้ายๆคล้ายๆไซโคน
ขี่
กลับไปอารมณ์หนึ่ง
ขี่กลับไปนะ
โอ้โหแม่งเพิ่งจะเพิ่งจะตัวที่เท่าไหร่เองตัวที่เจ็ดของ
เพราะไรเดอร์หลังๆมันไม่มันมีมอเตอร์ไซค์ป่ะ
เรวะเองเนี่ยเหรอ
มีแต่มาแป๊บ
มี
ไม่
เดียว
ไม่แต่ถ้ามันไม่แหวกแนว
เห็นพูดถึงเลยไอ้
บางทีก็เป็น
กว่านี้มันจะขายไม่
กาบุมีมอเตอร์ไซค์เหรอ
กา
กระบุ
ออกเลย
บุไม่มี
เป็นรถไอ้นี่เลยพี่รถสี่ล้อใหญ่ๆเลย
มีมีมีมอไซค์มอไซค์ที่พี่
เอามีเหรอ
อ๋อ
เอทีวี
ซื้อไปอ่ะ
โอ้เอ๊ะ
ไอตัวสีชมพู
นั่นมอเตอร์ไซค์เหรอวะ
ใช่นั่นมอไซค์
ไม่ได้ใช้ละ
ที่มันเป็นปืนด้วยอะที่มัน
อืม
มาทีเดียว
เป็นปืนด้วย
เออไม่ได้ใช้ละ
อ่า
เอามาตั้งเป็นปืนกล
แล้วมันออกมาอยู่แค่ช่วงหนึ่งหลังๆหลังๆบทของ
เพราะว่า
คือมันมันไม่เน้นมอเตอร์ไซค์นะไรเดอร์รุ่นเก่ามันจะเน้น
มอเตอร์ไซค์มันน้อยลง
ไม่มันมัน
มอเตอร์ไซค์ถูกไหม
แต่เนี่ย
ไอรีไวท์ไม่มีมอไซค์เลยไม่ใช่เหรอ
ข้อกฎหมาย รี
หรอ
มีมี
ไว้ขับเป็นมอไซค์บินบินโดรน
มีเหมือนกันแต่ว่าเป็น
ข้อข้อกฎหมาย
มอไซค์โดรน
มีมีเหมือนกัน
อะไร
แต่ว่ามาแป๊บเดียว
กฎหมายเรื่องขับขี่
ถ่ายทำเหรอนี่คือตัวที่เจ็ดถูกไหม
เออ
ใช่ของเรวะ
เลยวะ
อะไรวะ
แต่ผมดูแล้วมันน่าจะสมจริงสมจังนะน่าจะมีการ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์จริงๆละ
คือกฎหมายมันเหมือนว่าขับขี่บนท้องถนนน่ะมันมีช่วงหนึ่งที่มันถ่ายอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลิกตั้งแต่นั้น
เอางี้ เอางี้
อ๋อ
มันก็เลิกหมดเลย
เอางี้ไรเดอร์ไอเรื่องเนี้ยไรเดอร์จะมีกี่ตัว
อุ้ย
โอ้
โอ้
จบ
เดี๋ยวนี้
ยเฮีย
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือ
อย่างน้อยสาม
อ่ะสามอาตีไปพูดเลยเอากี่ตัวเลขอะไรแล้ว
ผมสามอย่างน้อยสามก่อนฝั่งพระเอกนะฝั่งพระเอกนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวอีก ประมาณสักสามสิบสี่สิบสามสิบตอนเนี่ยน่าจะรู้ว่ามันกี่ตัวฝั่งพี่เอกสาม
อ่า
พี่เอกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงก่อนจะทาย
ยืนพื้นยืนพื้นอ่ะสามอ่ะ
ภาคไหนเยอะสุด
โอ
ก็ต้องริว้คีดิ
ย
ไม่ไม่เอาแค่เลวะเนี่ย
ดิวคีแค่สิบสาม
ริวคีสิบสาม
เลวะเหรอ
เอาเอาแค่เลวะเนี่ย
บิวก็เยอะนะ
ไอ้ไอ้นี่
เลวะส่วนมากมัน standard อยู่ประมาณสาม
สามใช่ไหม
ริวคีก็เยอะนะ
แต่แต่ถ้าจะถ้าเอาจริงๆถ้า
ไอ้นี่เยอะครับไอ้
ไอ
มีถ้ามีไอตัว Zero One อะถ้านับ
ไว้อะไร
ไว้
เป็นห้าก็ได้นะ
ใช่ไหมมันมีทั้งตัวเอกตัวรอง
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้ไว้
อ๋อเออว่ะรีไวท์รีไวท์
หรือไว้เนี่ยเยอะ
รีไวท์มี
แล้วแม่งมีกี่ร่าง
มีฝั่งของครอบครัวพระเอกอะสามแล้วก็มีไอตัวนั้นอีกสอง
เออแล้วมีอีกฝั่งหนึ่ง แล้วแต่ละอันคูณสองถูกไหม
มี ลูกกระจอกอีก
โอ้ไม่สองดิมีสี่มีจูกะอีกจูกะเป็นหกโอ้เจ็ดแปดมั้ง
เออเยอะ
รีไว้โอ้
เยอะ
รีไวท์เยอะ
เยอะกว่าเป็นกองทัพเลย
เซเบอร์
โอ้
เออว่ะเซเวอร์สิบสิบ
ตัวร้ายฝั่งตัวร้ายก็เยอะ
โห
เออเซเวอร์เยอะเซเวอร์เซเวอร์มัน
เซเบอร์เยอะ
ดาบแม่งวงเงี้ย
นักนักดาบสิบคน
เซเบอร์นี่คือริวคีภาคสองด้วย
ไม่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 
เซเบอร์นักนักดาบสิบคน
อย่าไปเทียบดูคิดดีกว่าเยอะ
นักบะสิบคนนักดาบสิบคน
ไม่รวมฝั่งตัวร้ายที่เป็นไอโซโลมอนสตรีอุสอะไรพวกนั้นอีกนะ
เออไม่รวมไม่รวมเอาอ่ะก็ไม่รวมใช่ป่ะมันมีมีพระเอกสีแดง
จู่ๆมันก็มานะ
ถ้ารวมก็เยอะ
ใช่ป่ะสิงโตไอตัวสายฟ้าอ่าตัวดาบนินจาตัวดินไอไอตัว
อ่า
เต่า
ส้มๆ
ไอ
เต่า
อ่ะอ่าเต่าแล้วก็ไอตัวปืน
ตัวหนักไอตัวหนัก ไอตัวตัวส
ตัวปืนแล้วก็ไอดาบ
เออ
สเปซ
ดาบจักไอดาบสีดำอ่ะดาบมืด
โอ้
แล้วพี่น้องสองคน
แล้วมีพี่น้องสองคน
โห
เก้าแล้ว
ใครคนวะ
เอ้ย
ไอ
ไอตัว
ริว
ฟินิก
ฟินิกซ์สิบ
มังกรดำ
อ่า
สิบตัว
อ่า
นั่นน่ะคือสิบนักดาบ
แล้วไม่รวม
ริวคีมีตั้งสิบสาม
อันนี้สิบ
เอ้ยมีเพิ่มมีมี
ริวคีเยอะกว่า
มีมีเพิ่มอีกใช่
มีเพิ่มหลังๆอีก
ไม่แต่ว่าแต่ว่าริวคีอ่ะริวคีไม่มาไงไม่มาครบภายใน
ไหมเออ อ๋
เรื่องเดียวไง
อ๋อ
ริวคีมันไปโผล่ในเนื้อมูวี่มาอีก
อ
มุ้ย
สองสาม
อ๋
สองสอง
ตัว
อ๋อ
สอง
เออ
อ๋อ
movie อ่ะมี episode final กับ episode final มีริวกะกับฟาร์ม
แล้วแล้วอันนี้มึงจะกี่ตัววะ
มาเรื่อย
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
แต่ตอนนี้ผมเห็นแค่ตัวอย่างยังไม่เคยเห็นแล้ว
อย่างน้อยๆต้องสาม
ผมผมให้สักห้าอะไร
สามเอออย่างน้อยอะสาม
ยืนพื้นเนี่ยสาม
อ่ะยืนพื้นสาม
ยืนพื้นอ่ะสามแน่แน่
แต่ผมว่ามีน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่านะ
เออ
หลังๆมีเยอะแล้วไม่มีคุณภาพไม่ไหว
ไม่คือไม่พอมันมีเยอะแล้วเวลามันเกลี่ยบนมันยากไง
ๆอ่า
อืม
เออ
โหมันต้องแปลงร่างอีก
คือแบบตัวเอกตัวรองก็พอแล้วอ่ะแม่งเยอะแยะ
ไม่ก็ใช้แค่พาดแล้วก็เปลี่ยนไอ้ลูกไอ้ลูกกลมๆ
ไม่ปัญหาปัญหามันคือปัญหาที่ที่มันไอ้นี่ก็คือมันมันมีสามตัวสมมติไอ้ภาค
ไม่
ภาคละไอ้กระบุมีสามอ่ะ
กาบุใช่ไหม แล้วมันเสือกเปลี่ยนฟอร์มอีกกี่ฟอร์มอ่ะ
ไอฟอร์มไม่เกี่ยวแต่ว่าตัวร้ายอ่ะตัวร้ายแม่งมีไอกระบูดำมีไอบิดจิตมี
เป็น
เออว่ะ
หูแม่งเยอะ
แต่ตัว
เออ
นะ
ตัวละ
ไอ้ไอ้คุกกี้คุกกี้ดำอะไร
อืมอืม
เออ
แต่ตัวลายแม่งดีนะกาบูดำโคตรชอบเลย
กระบูก้านะเพลงมันอะ
เราคิดว่าไอ้เข็มขัดที่มันพาดเนี่ยมันจะมีตัวไหนที่เอามาคาดเอวไหม
แต่ มี
มี
คิดว่ามีไหม
ต้องมีผมว่ายังต้องมีอยู่
ต้องมีต้องมี
เราต้องเป็นทรงเดิมแล้วเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไอไอการไอการที่เราใส่
มันเหมือนนั่นไงไอเซจูดี้
ไอการที่เราใส่ไอสายไอเนี่ยพาดพาดแล้วอะ
อืม
เวลาปกติเขาจะเอาอะไรมาเสริมให้มันเป็นแฟชั่นที่มันดูเท่ขึ้น
ลาบูบู
ตัวห้อยไงตัวห้อยตัวห้อย
ห้อยลงมาอย่างเงี้ย
ใช่
ลาบูบู
ไม่พี่มองอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าในถ้าในเมื่อมันเป็นกระเป๋าใช่ไหม
เออสมมติมีกระเป๋าแล้วอ่ะมันพาดมาปุ๊บแล้วคนคนเราจะหาไปทำนะเออ
อ่า ไม่รู้ไม่อันนี้จินตนาการเองนะ ไรเดอร์ที่มันจะออกมาอาจจะใช้กำไลแปลงร่างก็ได้
ข้อมือ
โหแยกกันเลยเหรอ
ข้อมือ
อืม
สแกนนี้เหรอ
เข็มขัด
อืม
นะสแกนหน้าอก
เดี๋ยวนะมีมีมีกำไลข้อ
อืม
เออเป็นไป
มือ
สแกนสองข้าง
ได้ว่ะ
มีกระเป๋าคาดอก
เป็นไปได้ว่ะ
อืม
แล้วสร้อยอ่ะอ่ะ
สร้อยอ่าสร้อยแปลงร่าง
สร้อย
สร้อยไม่น่าใช่อ่ะ
แต่สร้อยมันขาย มัน
ไม่ได้มันมันมันทำ
สร้อยยาก
มันอันใหญ่ไม่ได้
เขาเรียกทำ มันทำระบบไม่ได้
ตุ้มหูตุ้มหูเอาตุ้มหูสแกนหน้าอก
โอ้ต้มหูมันก็เล็กไปอยู่นะ
แต่ตุ้มหูอาจจะเป็น accessory เสริมอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะ
ห่วงจมูกห่วงจมูก
หูจมูกก็ คน
นี่เดี๋ยวคิดถึงร่างแปลงร่างถ้าร่างเปลี่ยนไม่ออกเลยนะเพราะว่ามันแค่แบบเหมือนใส่ไปปุ๊บก็จบเลยแต่ว่าถ้าเกิดร่างแปลงมาปกติมันจะมีอันนั้นใหญ่เสียบอันนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้มันน่าจะเถอะทะไปนะถ้าเกิดมันทำงั้นนะ
อ่ะผมรู้แล้วอะไร ผมรู้แล้ว พี่เคยดูนี่ไหมมณีเจ็ดแสงอะดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะ
โอ้โห
มันคาดหน้าอกอย่างนี้เลย
ไม่รู้จักคืออะไรวะ
แล้วมันถอดมาแล้วควงควงแล้วยิงพลังได้อะ
มันจะมีแบบดึงดาบอะไรมาเหมือนมาชินเก้า
เป็นดาบออกมาเออ เอาจริงดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะ
แล้วมันจะแทงเข้าไปตรงไหนล่ะ
โหแม่งมันกว่า mask Rider อีกเมื่อก่อนอะแม่งควงอะดาบเจ็ดสีอะ
มันจะแทงมาตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวมีเกาะเพชร
น่องแนงน่องแนงเออ
ไอ้นี่ป่ะ
มีมณีเจ็ดแสงที่แม่ง
เดี๋ยว
ยิงเป็นดาบเลเซอร์ขึ้นมา
เออพูดถึงไอ้นี่ละกูนึกออกละสมมติ มันคาด
ดึงออกมายิงพลังได้
มันคาดอกใช่ไหม
เออ
เออ
อ่าจะเป็นไปได้ไหมว่าเวลามันเปลี่ยนไม่ใช่ซี
เพจเป็นง่อย อันนั้นกรอบเพชรเจ็ดสี กูชอบอยู่
แล้วพอมันได้ <laughs> มึงอะ
พระเอกพระเอกหนังเฮียพระเอกเป็นง่อยใส่กรอบแล้วเป็น
มึง
ยังไม่จบเลย
หล่อขึ้นมา
มึงดูละครจักรจัก
ชอบ
ยัง
รวงวงจนมึงเรียนไม่จบ
ยังไม่จบ
อ่ะ
กูชอบปลาบูทองกูผิดตรงไหนวะ
สมมติใส่นี่ไปเสร็จใส่ใส่นี่ไปที่เข็มเข็มขัดเสร็จ belt ใช่ป่ะใส่ไปเสร็จปุ๊บ
เออ
มันไหลออกมาเหมือนอุลตร้าแมนอะเป็นเกาะแขน
ทำเกาะแขน
แล้วของเล่นทำไงอะ
เพราะว่า อะไรนะ
แล้วของเล่นทำไง
ของเล่นก็ทำ fig ไงแล้วก็เป็นอาวุธ
มันก็ห้อยอย่างงี้มัน
ไม่ไม่
ไง
ไม่ใช่มันห้อยเยอะๆมันหักมันหลุดง่ายดิ
ไม่ก็ทำอาวุธออกมาไงไม่ใช่ทำอาวุธออกมาหมาย
มันก็ทำอาวุธออกมาไง
ทำเป็นเหมือนไอรอนแมนเหรอที่มันเป็น
ถึงว่าให้เป็นอาวุธเฉย
เพราะอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอ่ะมันเป็นมันทำอย่างนี้อยู่
นาโนปุ๊บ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 เคลือบร่างเงี้ยเหรอ
พี่นี่เราคุยเรื่องบันไดอยู่นะไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่
ๆไม่ใช่แต่ว่าพยายามคุยเรื่องว่ามันมันจะออกไปในทิศทางแบบ
ไม่ใช่
เพราะ
อะไรออกมาอะไรเงี้ย
เพราะมึงดูเด็ ตัวมันเรียบมันเรียบเหมาะกับการมีเกาะมากเลยนะ
ไม่เพราะว่ามันไม่มีอะไรถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยมันก็จะไม่ตื่นตาเขาเรียกอะไรเหมือนยุคเนี้ยคนก็ต้องการที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวใช้นู่นเดี๋ยวใช้นี่เดี๋ยวอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ
มัน มัน อืม
อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันถ้ามัน
เทคโนโลยีขึ้นอะไรเงี้ย
เออแล้วพูดถึงเทคโนโลยีปืน
เปลี่ยน มันเปลี่ยนแค่มัน
พูด
อืม
เปลี่ยนแค่สีอ่ะถ้ามันเปลี่ยนแค่สีมันจะไม่ไม่ค่อยเหมาะถูกป่ะ
อะไรต้องมีปืนแล้ว
เหมือนถ้าเป็นอากิโตะมันเปลี่ยนแค่สีถูกไหมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็มีเกาะแต่
เออ ไม่เออก็
เป็นอาวุธ
ว่าอันเนี้ย
ลอง
นิดหน่อย
เอาง่ายๆถ้าสมมุติว่าลองแบบ วี หนึ่ง มันเล่นเลยอะแล้วแบบไม่เปลี่ยนหาอะไรเลยอะ สุดท้ายแล้วอะแม่งก็แสก็ไม่ไปคนก็ไม่
เบื่อ
อ่า
เล่นคนก็รู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยถูกป่ะฉะนั้นยังไงก็ต้องไอ้ตัวเนี้ยต้องคงแบบมีการล่างมีเพิ่ม
อืม
power up อะไรเงี้ย
แต่คอน concept มันคือสายลับ อุปกรณ์สายลับมันคืออะไรใช่ไหม concept มันคือสายลับถูกไหม
เอามันเป็นสายลับเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคอนเซ็ปต์ไม่ยังไม่
เหมือนคุณคุณว่าคอนเซปต์ก็คือ
อ๋
แน่ใจ
สายลับไหม
คือจริงๆอ่ะ
อ
ไอตัว พี
โคนันนี่เองเหี้ย
ไอ
ไม่ได้มีรองเท้าปรับระดับหรือโบเป็นเสียงไม่ใช่
เหรอสายลับเหมือน Daredevil ไอ้ Daredevil มันเป็นเป็นไอ้นี่
ไม่
แต่
ตาบอดเป็น
นะเป็น
ตาบอดเป็น
คนตาบอด
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือคือถ้าเกิดดูโทน พี วี ไอไอตัวอย่างมันคือมืดหมดเลยถูกป่ะ
อืม
ถ้าเนี้ยมันก็ต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับเหมือนปราบตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
อืม
อัศ
ก็มันเข้าไปอยู่
อัศวินรัตติกาล
ในในฝัน
เออเออเป็น feel แบบเป็น feel
เออ
feel แบท
แบบ
เออเออ
แมนอะไร
ประมาณนั้นนะ
เออเออ
เงี้ยเหรอ
เออ
เออเออ
แบทแมนก็ก็มีแค่พวกอ c เซสซอรี่ไงแบทแมนมันไม่มีอะไรมันแค่เกาะเปลี่ยนเกาะ
อ๋อรู้แล้ว
อ c เซสซอรี่มอเตอร์ไซค์อัปเกรด
ก็พอพอพูดถึงแบทแมนใช่ป่ะพอมีกระเป๋าแล้วใช่ป่ะมีผ้าคลุม
มีไป มีผ้าคลุม
เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะแบบใส่ผ้าคลุมมาแล้วติดกับข้างๆแล้วเป็นอะไรมีเสียงเพิ่มอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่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 แน่ใจแต่ว่าถ้าก็ก็ตอนนี้ไรเดอร์ก็ไรเดอร์จะไม่รู้จะทำซ้ำกับอุลตร้าแมนหรือเปล่าไงอุลตร้าแมนทำแบบใส่เกราะใช่ไหม
เออ
ไรเดอร์ทำเปลี่ยนฟอร์ม
อ่า
ไอ้นี่ก็น่าจะเปลี่ยนฟอร์มแหละผมว่า แต่คงไม่คงไม่คงไม่เอา concept ของอุลตร้าแมนมาใช้หรอกถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซ้ำไง
อืม
อืม
ก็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 คิดอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างร่าง power up ของมันแต่ละร่างอ่ะมันเฉยๆมันก็ดูแล้วแบบไอ้เหี้ยเปลี่ยนแค่สีมันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าดูอ่ะ
เออเนี่ยคือประเด็นคือไอ้ตอนเนี้ยไอ้อุปกรณ์ที่จะอัปเกรดมันจะไปใส่ยังไงในเมื่อแบบอย่างเงี้ยมันก็คือ
มันเรียบเกิน
มันสมสุสมไปแล้วอะสมส่วนไปแล้วใช่ป่ะถ้าเกิดไปใส่ให้มันแบบนูนขึ้นมามันก็จะดูแปลกๆเหมือนอย่างกระบุเงี้ยพอหลังๆมันเริ่มใหญ่ขึ้นมันรู้สึกแบบ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ค่อย work อะ
มันจะมีแบบเลื่อนเข็มขัดลงมาเปล่าวะ แบบพาดแล้วลงมาแล้ว
ผมว่าไม่กลัวเรื่องเข็มขัด
กูเข็มขัดอันใหม่อะ
กลัวแม่งอย่างที่ผมบอกอะ กลัวแม่งเป็นกำไลมาแล้วก็ใส่เพิ่มอ่ะ
แล้วมันเล่นลิงก์กันอย่างเงี้ยนะ
เออเหมือนเราเหมือนเราเตอร์เหมือนเราเตอร์ของเบสอ่ะ
เออเฮ้ยก็น่าเล่นนะ ไม่แล้วแบบทำให้มันแบบเหมือนว่าสมมติเราไม่ต้องมาสแกนว่ะเราลู่จากตรงนี้แล้วเสียงมันเหมือนแบบยิงกันเป็นบลูทูธอ่ะเหมือนคล้ายๆ
ลิงก์กันอ่ะได้แต่ดีเอ็กแม่งคงไม่
อืม
เออ
ขนาดนั้นหรอก
ไม่คล้ายๆเหมือนแบบพวกไฟอย่างเงี้ยที่มันลิงก์มันเชื่อมกันได้อ่ะ
มันลิงก์ได้อะแม่ง
อ่า
ก็ไม่แน่นะ
เท่
ถ้ามันทำอย่างนี้น่าสนใจนะ
มันเพราะมึงบอกว่า list มาหายาวหางว่าวเนี่ย
อันนี้มันบอกเป็น agent
ไม่ไม่มันรวมมันรวมมันรวมไอ้นี่ด้วยมันรวมพวกฟิก
รวมไอ้ลูกบอลป่ะ
ไม่มันรวม figure รวมอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ
อันอันนี้มันบอกเป็นไรเดอร์
อ่า
legend ที่จะเข้าไปในความฝัน agent agent
หรอมันบอกว่าเป็น
Agent
agent จะเข้าในความฝัน
agent นี่อะไรเอเจนซี่ปะ
ขายฝันป่ะเอเจนซี่
ไม่ไม่ Agent Agent เหมือนไอ้นี่ไงไอ
เมลวินแบ็ก
ไอ
นายหน้า
อเวนเจอร์ที่มันมี Agent Carter ที่สิบสามคือ Agent คือเหมือนหน่วยปฏิบัติหรือเปล่า
พูดคำว่าเอเวนเจอร์หน่อยดิ
อเวนเจอร์
โอ้บันนอก
ได้ยังไง
มึงมีปัญหากูแหละ
กูไม่ชอบขี้หน้าเฉย
อ่ะ ประมาณนี้แหละเพราะพูดอะไรมากไม่ได้ตอนนี้เห็น
ๆอ่ะ เพราะยัง
ยังไม่รู้
เห็นน้อยมาก
แค่เนี้ย เออมันยังออกมาแค่แ
อ่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลก็จะค่อยๆออกตามมา
พรม
ใช่แล้วก็
ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ก็ก็ง่ายๆสรุปว่า
เดี๋ยวศุกร์นี้
ๆแล้วมันจะออกจริงเมื่อไหร่
ก็ อันไหน
ไอเนี่ยมันจะมาแพรมอีกกี่เดือน
อ๋อเดือนเก้าเดือนเก้าไม่แต่ว่าถ้าหมายถึงว่าทุกอย่างที่จะออกมาใช่ไหมเป็นของเห็นภาพเลยใช่ไหม
เดือนแปดน่าจะชัดเจนแล้วแหละ
ก็คือสิ้นเดือนเนี้ย
สิ้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้าก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละ
รูปรูปพวก อาวุธเข็มขัดแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่แบบจะเป็น
เผลอๆศุกร์นี้แหละ
list ออกมาเนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย
ไม่ไม่
อืม
เออ
ไม่ไม่พี่เดี๋ยว
ประมาณสิ้นเดือนเนี้ย
ไอไอ กาบุมันกี่ตอนละ
มันสี่สิบสี่แล้วมั้ง
ตอนนี้คือทุกคนข้ามหัวกาบุหมดแล้วนะ
อ่ะ
อืม
ไม่ไม่เพราะเพราะ
สี่สิบสามสี่สิบสี่อ่ะ
อย่าพึ่งดิ
เพราะมันจะจบมันจะจบอ่ะมันจะจบก็คือ
มันอีกห้าตอนโดยประมาณ
อ่าคือเดือนแปดมันจะเริ่มต้นเดือนเก้า
เอออันเนี้ยมันฉายเดือนเก้าฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะ
รอบหน้าน่าจะรู้ละ
เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย
ปลายเดือนนี้น่าจะออกแล้วแหละ
คือจริงๆอ่ะที่ตอนเนี้ยเขา
ในทีวี magazine อะไรมันต้องออกมาแล้ว
ตอนตอนเนี้ยเขา
มันช้าช้าอันนั้น
ไอ้ไอ้เทเลบิ magazine ไม่ใช่ทีวี magazine
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยคือที่มันยังไม่ค่อยโปรโมทออกมาเต็มเพราะว่ามันกลัวไปกบกาบูเพราะกาบูมันตอนเนี้ยกับโกจูเจอร์มันจะมี
อ๋อ
movie สิ้นเดือนนี้
อืม
อ่า
ก็คือเดี๋ยวมันรออันเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะโหมตรงเนี้ยออกมาเต็มเลย
เพราะตัวนี้มันจะไปโผล่ในเรื่องนั้นเดี๋ยวรอดู
อ๋
ใช่
ในเรื่องนั้นก็ได้ว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง
อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าถูกต้อง
มันจะไปโผล่
โอเค
ก็เดาๆดูก็เราวิเคราะห์ตรงไม่ตรงก็เดี๋ยวก็รู้ปากกาเซียนจะห่างหรือเปล่า
วันนี้
หักตลอดละเดี๋ยวนี้มึง
ก็ อย่าไปเรียกเราไปเรียกเซียนเลยเราไม่มีหรอกเซียนอ่ะ
อ่า
เราแค่
เนี่ยเนี่ย
เราแค่คุยกันเล่นๆ
เดา
เนี่ยส่วนตัว
เออ
เอาเพื่อนมาคุยกันประมาณนั้น
<laughs> เอาโอเค
เรื่อง
ก็ใครจะไปรู้ว่าเป็นเซียนเซียนไม่มีหรอกพี่
เออไม่มี
ก็
เออ
ใครรู้จริงหรอกนะ
ขอ
เออ
มีแต่เดา
คุยเอามาคุยแบบสนุกสนุกแบบอันนี้ไปดีกว่า
แต่ หลังๆอะไรเดอร์อะ ซี จี เยอะเกินไปจริงนะผมแม่งอยากให้มันกลับมาเหมือนแบบเมื่อ
อ่า
แบบยังไง
ก่อนอะ
คนแสดงเหรอ
ไม่เออคือแบบขอฉากที่มันไม่ไม่
ไม่ใส่ ซีจีเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ซี จี ใส่ได้แต่ให้มันพอดีกาบูพี่แม่งเด้งเยลลี่เต็มไปหมดเออมันเยอะเกิน
เยอะเกินไปใช่ไหม
ไม่ช่วงหลังไงแต่ช่วงแรกมันก็คือแบบมันก็ไม่ค่อย
ช่วงแรกก็ยังดีอยู่นะ
มันหลังๆมัน
หลังๆเยลลี่เด้งไปเต็มจอเลยเหรอ
เออมัน
อยากได้เร็วๆอยากได้ฉากต่อสู้เร็วๆแบบคูก้า
อะไรก็ไม่รู้ เรียวๆหน่อย
โอ
หลังๆ
โหยากผมว่ายากว่ะ
้ย
อากิโตะอะ
ถ้าผมว่าถ้าทำมาไม่มีคนดู
อืม
เอาแค่สู้พวก
ใช่ป่ะเด็กเด็ก
เด็กๆชอบพวกอนิเมะแทรก
คือคือเออเด็ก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 ไม่ดูอย่างเงี้ย
ซีจีแทรกอ่ะ
เขาทำให้เด็กดูไม่ใช่ทำให้พวกมึงดู
เออ
คือผมชอบตอนช่วงนี้ผมติดห้าสีอยู่ไงผมรู้สึกห้าสีเวลามันสู้มันสู้จริงจังกว่าไรเดอร์
อ๋อ ดาบเจ็ดสีมณีห้าแสง
ก็เนี่ย
อ๋อ
จบไปแล้ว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 
ดันไม่ได้
สังเกตนี่ดิสังเกตเซเบอร์ดิ
อ่า
ซีจีเยอะ
แรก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 ๆน้อยมากเลยนะ
อ่ะตอนหลังไปใส่โอ้โหเละ
เห็นป่ะแรกแรกอะแรกแรกๆน้อยมากเลยนะ
พอร่างเริ่มเยอะเสร็จเริ่มเละแล้ว
ไม่แต่แรกๆก็งงๆเห็นฟันดาบวน
อ๋อ
คือทุกคน
ก็นั่นแหละ
มี
ก็แม่ง
ก็ก็นั่นแหละนั่นแหละคือความหมายว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะพอไม่มีอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้ไง
มังกรมึง
เหมือนดูงิ้วอ่ะแม่งสุดท้ายคือมันมีดาบนะพี่เซเบอร์นะขอบ่นหน่อยแต่แม่งฟันเป็นคลื่นกันอยู่นั่นอ่ะหลังๆอ่ะเข้าใจปะมึงมีดาบมึงก็วิ่งไปตีดิมึงปล่อยเป็นคลื่นไม่เอกฟันเป็นคลื่นอย่างเงี้ยฟันเป็นคลื่นอย่างเงี้ยกี่ร่างกี่ร่างฟันเป็นคลื่นแล้วมัน
ไม่มันใช่ไหม
เออมึงก็วิ่งไปฟันให้โดนหน่อยเถอะ
อ๋
นี่อาวุธมี
กูขอร้อง
อ
อาวุธมีเยอะแยะ
คือมึงเอาปืนยิงก็ได้ถ้ามึงจะฟันเป็นคลื่นอ่ะ
เออ ก็
ก็เซเบอร์ไง
ก็เป็นไรเดอร์กันเลยซะก็จบยิงกันทั้งเรื่อง
ยิงมึงเนี่ยอ่ะเป็ดไป
เอาปิดจบ
โอเค
โอเคโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ที่ช่อง
Robocafe และ
และ
Kyozaki ทอยครับ
และ
ToyMustHave ครับผม
โอเคครับสวัสดี
โอเค
ครับ
ครับ